โอวันตินสมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
อืมอร่อย
ovaltine smart ดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
สดใสแข็งแรง
มีน้ำมันปลาเสริม
นี่ก็ใกล้ถึงงานวันก่อตั้งโรงเรียนของเราแล้วนะนักเรียน ครูจะมอบหมายงานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งให้พวกเธอทำละ
งานอะไรเหรอครับคุณครู
จัดเตรียมสถานที่เพื่อต้อนรับผู้ปกครองของนักเรียน แล้วก็ทำการแสดงบนเวทีจ้า
น่าสนุกจังเลยค่ะคุณครู
ใช่ใช่ใช่น่าสนุกมากๆเลย
<laughs> ดีมากเด็กๆ งั้นครูขอตัวไปจัดเตรียมงานอย่างอื่นก่อนนะ
ค่ะ
เออ แล้วพวกนายรู้เหรอ ว่าจะแสดงอะไรบนเวทีนะ
เอ๊ะไม่รู้อะสิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แฮะ อะคิดออกแล้ว คิดการแสดงออกแล้วเหรอ เปล่า ฉันคิดเรื่องตกแต่งสถานที่ออกแล้วต่างหาก
แล้วเธอจะตกแต่งยังไงล่ะ
ฉันอยากให้วันงานทั้งโรงเรียนของเราเต็มไปด้วยสีสันจากดอกไม้ทะเลหลากสีล่ะ เฮ้ย กู๊ดไอเดีย ความคิดเยี่ยมไปเลย
งั้นจะรอช้าอยู่ทำไมไปที่แนวปะการังใหญ่กันเลยดีกว่า
เย้ไปเลย เฮ้ยพวกเราดูหอยตัวนั้นสิ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ใช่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 
ใช่ นั่นมีไข่มุกลูกใหญ่อยู่ข้างในด้วยล่ะ
ดูนู่นสิมีหีบอยู่ตรงนั้นด้วย เฮ้พวกเราปลาหมึกมีรูปสามเหลี่ยมที่หัวด้วยล่ะดูสิ
เอ๊ะ <laughs> ใช่เหรอ ฮ่าฮ่าฉันน่ะมีสามเหลี่ยมเป็นของตัวเองจริงๆด้วยอ่ะ
วงรี วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม
เฮ้ยไปเก็บดอกไม้กันเถอะพวกเรา ได้เลย
ได้เลย
เอ๊ะ ทำไมวันนี้ถึงมาเล่นไกลโรงเรียนขนาดนี้ล่ะ
หนูชวนเพื่อนๆมาเก็บดอกไม้ทะเลกับสาหร่ายทะเลเอาไปตกแต่งในวันครบรอบการก่อตั้งโรงเรียนของพวกเราค่ะ
อืมเข้าใจคิดนะเนี่ย
พี่สมาร์ทห้ามพลาดงานนี้เด็ดขาดนะครับเพราะพวกเราจะมีการแสดงบนเวทีด้วยล่ะ
แต่พวกเราอ่ะยังไม่รู้เลยว่าจะแสดงอะไรกันดีนะครับ
อืมพี่ว่าเราควรแสดงในสิ่งที่ตัวเราถนัดจะดีที่สุดนะ พี่สัญญาว่าจะไปดูการแสดงของพวกเราแน่นอนแต่พี่ว่านะตอนนี้เรารีบเก็บดอกไม้ทะเลและสาหร่ายทะเลกันก่อนดีกว่า
เอ๊ะทำไมเราต้องรีบล่ะครับพี่สมาร์ท
พี่ว่าบรรยากาศใต้ท้องทะเลวันนี้ดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะ
เออจริงด้วยครับพี่สมาร์ทผมก็สังเกตเหมือนกันว่าตอนเดินทางมาไม่ค่อยมีฝูงปลาว่ายผ่านมาเลยครับเออ
ปลาสีม่วงตัวนั้นจะรีบไปไหนนะ
เราหลีกทางให้พวกเขาหน่อยดีกว่า
นี่ปลาสีครามสองตัว
นั่นปลาสีน้ำเงินสามตัว
นู่นปลาสีเขียวสี่ตัว
นั่นปลาสีเหลืองห้าตัว
ปลาสีแสดหกตัว
ปลาสีแดงเจ็ดตัว
ปลาสีน้ำตาลแปดตัว
ปลาสีชมพูเก้าตัว
แล้วก็ปลาสีเทาสิบตัว
พี่สมาร์ทครับทำไมฝูงปลาถึงรีบว่ายกันจังเลยล่ะครับ
พี่ว่าต้องมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแน่พวกเรารีบกลับกันดีกว่า
ว้าเออเออ
เด็กๆไม่ต้องกลัวนะพี่สมาร์ทอยู่นี่แล้ว อึ๊บ เชือบ หลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะ แย่แล้วทุกคนพายุลูกใหญ่กำลังตรงมาหาเราเราต้อง
พวกนายจะมาแย่งที่ซ่อนของฉันใช่ไหม
อ่ะคุณปลาไหลมอเล่พวกเราแค่มาขอหลบแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วล่ะ
แป๊บเดียวก็ไม่ได้นี่เป็นที่ของฉันไม่ต้องมาพูดมากพวกชอบแย่งที่คนอื่นอย่างพวกนายต้องโดน
ฮะรออยู่นี่นะครับ อืมแน่จริงก็เข้ามาเลย
ฉันแน่อยู่แล้ว ย่าโอ้ยเจ็บเจ็บ
นี่จำไว้นะทีหลังอย่าแกล้งคนอื่นอีกเข้าใจไหม
อืม โอ้ยนี่แน่
โอ้ยเอ้ย
ว้า โดนสบาง
เก่งจริงก็ตามมาให้ทันสิ
คิดว่าจะหนีฉันพ้นงั้นเหรอไม่มีทาง อย่าหนีนะอย่าหนีเฮ้ยเอาโอ้ยติดติดเฮ้ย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 ติดโอ้ยเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
เย้พี่สมาร์ทเก่งที่สุดเลย
เราคงกลับไม่ทันแล้วล่ะ ถ้างั้นรีบไปหลบในถ้ำกันเถอะ
ครับ
ฮึบอ่า เอาหินปิดไว้อย่างนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะฮึบ อ่า อ่าเรียบร้อยเราคงต้องอยู่ที่นี่กันสักพักแล้วล่ะเพื่อความปลอดภัยนะ
ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูมรสุมนี่ครับทำไมถึงมีพายุได้แถมเจ้าพายุลูกนี้ยังพัดแรงผิดปกติด้วยนะครับ
อืมช่างสังเกตดีมากสาเหตุที่ฤดูการแปรปรวนอย่างนี้มันเกิดจากภาวะโลกร้อนล่ะ
เอ๊ะแล้วภาวะโลกร้อนคืออะไรอะคะ
ภาวะโลกร้อนก็คือการที่อุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้นจนทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงไปจากปกติอย่างเช่นที่ขั้วโลกปกติจะมีอากาศหนาวเย็นจนเป็นน้ำแข็งแต่พอโลกร้อนขึ้นน้ำแข็งก็ละลายพอน้ำแข็งละลายก็ส่งผลให้หลายๆที่เกิดน้ำท่วมขึ้น
สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนคืออะไรล่ะครับพี่สมาร์ท
การปล่อยควันเสียในอากาศนี่แหละคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนละ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เด็กๆอย่างพวกเราจะช่วยลดโลกร้อนได้ยังไงล่ะครับ
อืมมีวิธีง่ายๆเลยละแค่พวกเราช่วยกันปลูกดอกไม้ทะเลและพืชทะเลต่างๆเพื่อเป็นการเพิ่มอากาศดีๆให้กับทะเลและโลกไงล่ะ
ครับ
อืมพายุน่าจะสงบแล้วล่ะ
เย้
ปลอดภัยกันทุกคนหรือเปล่าล่ะ
ปลอดภัยค่ะพี่สมาร์ทคอยดูแลพวกเราอยู่ตลอดเลยค่ะคุณครู
อืมขอบคุณสมาร์ทมากๆเลยล่ะถ้าไม่มีเธอเด็กๆคงแย่แน่ๆ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณครูพวกเด็กๆเนี่ยก็เหมือนกับน้องของผมเองแหละครับโรงเรียนก็เสียหายไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
วันงานก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยสิ
อืมผมจะช่วยซ่อมโรงเรียนให้คุณครูเองครับ
พวกเราจะช่วยพี่สมาร์ทด้วยครับ
พวกเธอช่างมีน้ำใจกันจริงๆเลย
ovaltine smart ดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
อร่อย
ovaltine smart ดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
สดใสแข็งแรง
มีน้ำมันปลาเสริมสร้างปัญญา อร่อยและมีคุณค่า ต้อง ovaltine smart เย้
ขอบใจมากนะทุกคน
พวกเราอ่ะเหนื่อยกันมามากแล้วเติมพลังกันหน่อยดีกว่านี่ ovaltine smart ดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรงมีส่วนผสมของน้ำมันปลาด้วยนะ
ของฉันเป็นรสช็อกโกแลตล่ะ
ของฉันเป็นรสจืดของฉันเป็นรสช็อกโกแลตล่ะ
ของฉันก็เป็นรสจืดเหมือนกัน
อืมอืม ในที่สุดก็เสร็จก่อนงานวันก่อตั้งโรงเรียนจนได้นะ เออเออเกือบลืมไปครูยังไม่ได้ส่งบัตรเชิญผู้ปกครองเลยครูไปแล้วนะเดี๋ยวไม่ทัน
เฮ้อ
วันงานใกล้จะมาถึงแล้วแต่พวกเรายังไม่มีการแสดงเลยนะ
เอ๊ะพวกเราควรจะแสดงอะไรกันดีคะพี่สมาร์ท
อืมก็อย่างที่พี่เคยบอกไปนั่นแหละว่าเราควรจะแสดงในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดถึงจะดี
หนูคิดว่าหนูชอบเล่นดนตรีและก็ร้องเพลงค่ะ
อืมพี่เห็นด้วยนะเพราะเท่าที่พี่สังเกตดูจากเวลาที่ปลาการ์ตูนเล่นเปียโนร่วมกับเพื่อนๆปลาการ์ตูนเล่นอย่างมีความสุขพี่ว่าปลาการ์ตูนมีความสามารถทางด้านดนตรีนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูชอบเล่นดนตรีมากที่สุดเลยค่ะพี่สมาร์ท
ส่วนปลาหมึกนี่น่าจะถนัดทางด้านกีฬาและทางด้านภาษาเป็นพิเศษนะ
อืมน่าจะใช่ครับผมชอบเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาและก็ชอบออกกำลังกายมากๆด้วยผมรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ออกกำลังกายและจะสนุกสุดๆถ้าออกกำลังกายไปท่องศัพท์ไปด้วยครับ
เอ๊พี่สมาร์ทครับคนคนหนึ่งมีความถนัดได้หลายอย่างเลยเหรอครับ
ใช่แล้วละคนคนหนึ่งนะอาจจะมีความถนัดหรือความสามารถพิเศษได้หลายๆอย่างขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆอย่างม้าน้ำเนี่ยเป็นเด็กมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์นี่เองละที่เป็นจุดเริ่มต้นของความสามารถทางด้านศิลปะ
เอ๊ะแล้วผมล่ะครับพี่สมาร์ท
อืมปูเสฉวนน่ะเห็นได้ชัดเลยนะว่ามีความถนัดด้านคณิตศาสตร์เพราะคำนวณตัวเลขในการสร้างตึกได้ถูกต้องและอีกอย่างนะปูเสฉวนมีความเป็นผู้นำสูงซึ่งเป็นความสามารถทางสังคมและอารมณ์ในรูปแบบหนึ่งละ ถ้าเด็กๆฝึกฝนความรู้ความสามารถและพรสวรรค์ที่ตัวเองมีบ่อยๆแล้วก็ต่อไปทุกคนต้องได้เป็นอัจฉริยะตัวน้อยหรือ Little Genius ในด้านนั้นๆอย่างแน่นอน
อ่าพวก
พวกเรารู้แล้วล่ะว่าจะแสดงอะไร สวัสดีครับเชิญด้านในเลยนะครับการแสดงใกล้จะเริ่มแล้วครับ
ปูเสฉวนมีความสามารถทางด้านสังคมเลยทำหน้าที่ต้อนรับผู้ปกครอง
พิธีกรพร้อมหรือยังเตรียมตัวนะพอนับถึงสามแล้วออกไปเลยนะ
อืมพร้อมแล้ว
หนึ่ง สอง สามไปเลย
ม้าน้ำชอบศิลปะเลยทำหน้าที่ดูแลและจัดเวทีส่วนปลาหมึกเก่งด้านภาษาเลยเป็นพิธีกร
สวัสดีครับท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีขอเชิญพบกับการแสดงสุดพิเศษของพวกเราได้ณบัดนี้ Let's see our special show now.
ปลาการ์ตูนโชว์ฝีมือทางด้านดนตรีตามที่เธอถนัด
ovaltine smart ดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
สดใสแข็งแรง
มีน้ำมันแป เสริมสร้างปัญญา อร่อยและมีคุณค่า ต้อง ovaltine smart เย้
เออเราจะช่วยกันรักษาธรรมชาติ
ฉันรักธรรมชาติ
พวกเราจะตั้งใจรักษาธรรมชาติให้ดีที่สุด
อนุรักษ์ธรรมชาติ อนุรักษ์ธรรมชาติ อนุรักษ์ธรรมชาติ
ทุกคนมีส่วนช่วยกันลดอุณหภูมิของโลกได้นะครับแค่ช่วยกันปลูกต้นไม้คนละต้นเพื่อเป็นการเพิ่มอากาศดีๆให้กับโลกง่ายแค่นี้ใครๆก็ทำได้ใช่ไหมครับแล้วโลกของเราก็จะน่าอยู่ไปอีกนานแสนนานครับ ดื่ม ovaltine smart ดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
ต้อง ovaltine smart เย้